ปฏิบัติเพื่อการให้
ขอให้ปฏิบัติธรรมเพื่อการปฏิบัติธรรม อย่าปฏิบัติธรรมเพื่อสิ่งอื่นเลย ปฏิบัติธรรมตามหน้าที่ เพราะเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัท ที่ต้องมีสัจธรรมในการปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการสืบทอดการปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นการสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา ปฏิบัติเป็นพุทธบูชา บูชาพระศาสดาด้วยการปฏิบัติ เวลาปฏิบัติ ขออย่าปฏิบัติเพื่อตัวเอง เพราะถ้าเพื่อตัวเองจะกลายเป็นโลภะทันที คือไม่ได้ปฏิบัติด้วยการจะเอานั่นเอง แต่เป็นการปฏิบัติเพื่อที่จะให้ การปฏิบัติเพื่อที่จะให้ จะทำให้เราภาคภูมิใจมาก แต่ถ้าปฏิบัติเพื่อจะเอา จะทำให้เราเห็นแก่ตัวมากๆ พอกันทีกับการปฏิบัติเพื่อการเอา เพื่อจะเอา เอามาไม่ได้ เพราะไม่มีอะไรจะให้เอา ถ้าได้มาแล้วจะเอามาไว้ที่ไหน ไม่ต้องมีอะไรอะไรในการปฏิบัติ เพราะถ้ามีถือว่าไม่ซื่อตรงในการปฏิบัติ ไม่ได้ปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับธรรม ธรรมะเป็นสภาพธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ถ้าเราไม่มีความบริสุทธิ์ในการปฏิบัติแล้ว เราจะเข้าถึงธรรมได้อย่างไร ถ้าต้องการเข้าถึงธรรม ก็ต้องทำให้เป็นธรรม พ.นวลจันทร์